สวัสดีครับผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่ง อยู่โซนอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะฮะ ตรงนี้คือคลอง2นะครับหรือว่า ถนนซอยวงกตนะครับผม อันนี้คือนะครับบรรยากาศด้านปากซอยนะครับ ถือว่ามีความเจริญความหนาแน่นอย่างมากๆนะครับณปัจจุบันนะครับผม ตรงนี้คือปากซอยบงกช41นะฮะ ที่ดินนะครับ50ตารางวาจะอยู่ในซอยนี้ทุกท่านนะฮะ จากปากซอย41เนี่ยนะครับบงกช41เนี่ยนะผมติดป้ายไว้ถึง2แผ่นนะฮะเพื่อจะให้ท่านเนี่ยขับรถมาแล้วก็จะได้สังเกตง่ายๆเลยนะครับผม จากตรงปากซอยบงกช41นะครับเข้าไปหาที่ดินนะฮะ มีระยะประมาณ450เมตรนะฮะที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือทุกท่าน ส่วนรายละเอียดของที่ดินจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ตามผมมานะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในนะฮะ จากปากซอยนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับถึงนะฮะถึงที่เลยนะฮะ ครับสำหรับท่านใดที่ขับรถมาจากฝั่งคลองแอนนะครับ ก็สามารถเดินทางนะครับเพื่อ ไปหาที่ดินแปลงนี้ได้อย่างสะดวกนะฮะ ฝั่งคลองแอนนี่ก็คือบรรยากาศก็นะถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับสำหรับการเดินทางนะฮะ จากปากทางนะครับฝั่งคลองแอนเนี่ยครับผมก็ติดป้ายไว้นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ จากปากทางฝั่งคลองแอนนะครับผม ไปหาที่ดินในซอยนี้นะครับ ประมาณ250เมตรนะฮะ ส่วนรายละเอียดของที่ดินจะเป็นอย่างไรนะครับผม เอาไปดูด้านในพร้อมๆกันทุกท่าน ท่านใดที่ขับรถนะครับจากฝั่งคลองแอนนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในวงกต41นะฮะ ที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือทุกท่าน จุดสังเกตเลยครับจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านสองหลังนะฮะบ้านสองหลังเนี่ย นะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับผม เห็นป้ายไว้อย่างชัดเจนนะครับ ที่ดินจะเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับผม ผมปักหลักไว้ให้เห็นเพื่อสังเกตได้ง่ายๆนะครับ หน้ากว้าง11เมตรนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีหลักมีปักไว้มีเสาหลักปักไว้อย่างชัดเจนนะครับ แนวลึกเนี่ย18เมตร18เมตรนะครับผม จากหน้าที่ผมมีป้ายติดไว้1แผ่นนะครับ เห็นอย่างชัดเจนนะครับผม ที่ดินเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ราคาขายครับต่อตารางวา 13,000 บาท ราคาขายทั้งแปลงอยู่ที่ 650,000 บาททุกท่าน เป็นโฉนดพร้อมโอนนะครับค่าโอนค่าภาษีในกรมที่ดินคนละครึ่ง ท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับแปลง50ตารางวา ซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านพักอาศัยนะฮะหรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรือจะซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะฮะ ที่ดิน50ตารางวาในบงกช41นะฮะแปลงนี้ถือว่าเหมาะสมถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะ จากที่ดินแปลงนี้ครับผมมีระบบไฟฟ้าระบบประปานะครับพร้อมนะครับ ถึงหน้าที่เลยทีเดียวนะฮะ ท่านใดเนี่ยครับที่กำลังมองหาที่ดินแปลงนี้นะครับ50ตารางวาแปลงนี้ถือว่าโดดเด่นอีกแปลงหนึ่งในโซนของนะครับบงกช41นะฮะ จากตรงนี้นะครับขับรถเข้ามา จากปากซอยบงกช41ประมาณ500เมตรนะฮะ ท่านก็จะมาถึงที่ดินนะครับผม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถสอบถามได้ที่ 0870168991 Line ID 5959TEE YouTube TNM2 Channel ช่องเพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ